หลายๆคนเคยสงสัยไหมคะว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เราติดตามอยู่เนี่ย ต่อให้เราออกกำลังกายอย่างที่เขาบอกก็แล้ว กินอย่างที่เขาบอกก็แล้วทำไมหุ่นเรายังไม่เหมือนเขานะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ แตงโมก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องหัวข้อ topic นี้ ว่าทำไมหุ่นเราถึงจะไม่มีวันเหมือนฟิตเนสอินฟลูเอนเซอร์ที่เราติดตามอยู่ค่ะอ่ะ มาคุยกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียก่อนเนาะ คือหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าทุกวันนี้นะคะว่าเรามีแบบแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นนะคะ ว่ากว่าที่เราจะโพสต์รูปหนึ่งได้เนี่ยทั้งใน IG ใน Facebook หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เราแบบน้องมันมีแอปหลายแอปนะคะ ทั้ง Facetune ทั้ง Face App นะคะ เราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย ซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆนะคะ บอกก่อนว่าเราส่วนตัวเราไม่ได้เป็นคนแอนตี้คนไหนที่ตรงรูปนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายๆคนที่พอเห็นว่าคนนั้นก็ดูดี คนนี้เขาสวยจังเลย คนนี้เขาหุ่นดีจัง เราก็อยากได้แบบนั้นกับเขา แล้วก็เราก็แอบนำกลับมาคิดนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเองว่า เอ้ยทำไมเราออกกำลังกายก็แล้ว เรากินอาหาร เราเลือกทานอาหารที่มันดีขึ้นมาก็แล้วทำไมเราหุ่นถึงไม่แบบเขาสักทีนะคะ ซึ่งแตงโมก็รู้นะว่าแบบเราก็รู้แหละว่าโซเชียลมีเดียมันเชื่ออะไรไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าแต่ละรูปอะคือมันผ่านการแต่งมาแล้วทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจอีกมุมหนึ่งที่ว่าบางทีเราก็แอบเอากลับมาคิดกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเอง อีกอย่างนะคะ คือกว่าที่จะโพสต์รูปหนึ่งได้อะคือเราอาจจะแบบถ่ายไป100รูปแล้วก็เลือกรูปดีที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทั้งแสงทั้งมุมเนี่ยคือมันแบบ make difference ได้เลยอะค่ะ คือมันแบบมันทำให้เห็นความแตกต่างได้เลยทั้งแสงทั้งมุม แล้วก็ท่าโพสนะคะ ยิ่งคนที่เขารู้มุมตัวเองรู้ท่าโพสตัวเองเนี่ย เราสามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนหุ่นได้เลยค่ะ อยากจะให้หลายๆคนอ่ะอย่าไปเชื่อโซเชียลมีเดียมากค่ะ เพราะว่าทุกรูปมันผ่านการปรุงแต่งมาทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ดูวนไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจว่าโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่ความจริงทุกอย่างอะชีวิตเราจะยากมาก เพราะเราจะมาคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่สวยเหมือนคนอื่นวะ เฮ้ยทำไมหุ่นเรามันไม่ได้วะทำไมเขาแบบหุ่นดีจังอะ LS จังอะคือเนาะดูไว้เป็นแบบเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเอามาเก็บมาคิดมาก เพราะว่าถ้าคนไหนไม่เข้าใจจุดนี้อะชีวิตจะอยู่ยากมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารูปนั้นอะคือเขาผ่านการปรุงแต่งมาแค่ไหนนะคะ แล้วเอากลับมาคิดกลับมากดดันตัวเอง เอามาเปรียบเทียบกับเราทำให้เราเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ชอบร่าง ไม่ชอบหุ่นตัวเอง เราไม่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ comfortable กับร่างกายของเราเองอะค่ะ ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะเราควรที่จะรักร่างกายเรามากด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้ให้กับร่างกายของเรา คือรักตัวเราในแบบของเรา ถ้ามันมีจุดไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนา แล้วก็ work on it แล้วก็แบบพัฒนามันไป ออกกำลังกาย ทานอาหารก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าอยากจะให้จำไว้ว่าสุดท้ายแล้วอะเราควรที่จะรักตัวเองในแบบของเรานะคะ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ในโซเชียลมีเดียที่เป็นแบบคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำคนที่เราไม่รู้ว่าในความเป็นจริงอะเขาหน้าตาเป็นยังไงเขาหุ่นเขาอะสวยเหมือนในคลิปไหมอะไรอย่างนั้นนะคะอ่ะเรื่องโซเชียลมีเดียเรื่องตรงรูปผ่านไปนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าเรื่องของกรรมพันธุ์ ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้แตกต่างกัน ต่างพ่อต่างแม่ ขนาดพี่น้องเดียวกันหน้าตาไม่เหมือนกันเลย บางคนอาจจะเกิดมาเป็นคนตัวเล็กๆ ร่างกายอาจจะไม่สะสมไขมันในหน้าท้องสักเท่าไหร่ หรือว่าบางคนเกิดมาสะโพกผายเลยก็มี มันเป็นทุกอย่างอะคือแบบกล้ามเนื้อหน้าตาเป็นยังไง ไขมันสะสมตรงไหนก่อน อันนี้คือกรรมพันธุ์หมด ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ <laughs> ยอมรับเลยนะคะว่าแบบบางทีเราก็มีแอบแอบอิจฉาว่าแบบทำไมเราแบบเกิดมาแล้วเนาะทำไมแม่ให้เรามาแค่นี้ทำไมเราแบบไม่เกิดมาแล้วมีสะโพกแบบผายแบบเขาเลยนะคะ ซึ่งพอเราคิดนึกอิจฉาไปสักพักแล้วกลับมาคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยความคิดนี้มันค่อนข้างที่จะ toxic ว่ะทำไมเราต้องไปอิจฉาคนอื่นทั้งๆที่แบบเขาเองก็ไม่ได้เลือกเกิดมาแบบนั้น <laughs> เราเองก็ไม่ได้เลือกที่จะเกิดมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรไม่ได้นอกจากว่ายอมรับตัวเราเองว่าแหละเราเกิดมาแบบนี้นะ แล้วเรามาดูซิว่าที่เรามี2ตัวเลือกว่าเราจะทำยังไง เราจะ cry about it หรือว่าแบบร้องไห้งอแง โทษทุกอย่างว่าแบบโทษกรรมพันธุ์ไม่ทำอะไรเลย ยอมรับว่าเออ ก็ได้แค่นี้แล้ววะ หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาแล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามา work on it ว่าแบบส่วนไหนบ้างที่เราอยากจะพัฒนาขึ้น อยากมีก้นขึ้น อยากมีสร้างกล้ามเนื้อขึ้น เอออยากมีร่อง11เหมือนเขาว่ะ เราก็ต้องแบบเริ่มหันมาทานอาหารให้ดีขึ้น เริ่มมาควบคุมการทานอาหาร คือมันมีแค่2ตัวเลือกนี้ค่ะ ก็คือว่าเราจะยอมรับแบบนั้นแล้วก็ยอมแพ้ไป หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือมันมีแค่2อย่างนั่นเอง จบ เออ หรือหลายๆ คนที่เราคิดว่าเขาเกิดมาแล้วหุ่นดีเลย บางทีเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาแล้วหุ่นดีเลย แต่คือเขาเกิดมาแล้วเขา work hard ก็คือว่าเขาออกกำลังกายอย่างมีวินัยแบบเขาแบบจริงจังมากๆ ถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้แบบเขาแล้วเราไปแบบอยากหุ่นดีแบบเขาอะคือมันก็ไม่ได้ปะ และอีกอย่างคือบางคนคือเขาออกกำลังกายมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว อย่างเช่นคนที่ออกมาแบบ 8-9 ปี แล้วสมมติว่าเราเพิ่งเริ่มออกมาได้แบบปี 2 ปี หรือว่าแบบคนที่เพิ่งจะเริ่มแบบ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็ไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเลเวลของเราอะมันเปรียบเทียบกับเขาได้ไหม เราดูหุ่นเขาให้เป็น inspiration แต่ว่ามันก็แบบอย่าไปด้อยค่า อย่าไปด้อยกำลังใจตัวเองว่าแบบทำไมหุ่นเราไม่ได้แบบนั้นสักที เพราะว่าสาวเขาออกมาหลายปีแล้วนะคะ เราเพิ่งเริ่ม ถ้าคนไหนเพิ่งเริ่มน่ะก็อย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบตัวเองนะคะ ทุกอย่างมันใช้เวลาหมด ซึ่งจะนานหรือช้ามันก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์อีก อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าบางคนเขาอาจจะเกิดมากรรมพันธุ์ไม่ดี หรือว่าบางทีก็ไม่ได้ work hard แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สวยธรรมชาติ apply ได้ทั้งชายและหญิง อย่างที่เราเห็นว่าแบบคนดีๆหุ่นดีๆ บางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นธรรมชาติก็ได้ บางคนเขาอาจจะ take สเตียรอยด์บางคนอาจจะทำ TRT หรือว่าบางคนก็อาจจะศัลยกรรมก็มีนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่เราเห็นอยู่ใน IG อะหรือว่าคนที่เราเห็นอยู่ในแบบ Facebook ที่เขาหุ่นดีๆ สวยๆอะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขาผ่านศัลยกรรมอะไรมาบ้าง บางคนเห็นสะโพกสวยๆเขาอาจจะทำ BBL หรือว่าบางคนที่แบบเห็น หน้าท้องสวยๆร่อง 11 อย่างเงี้ยเขาอาจจะมีการทำ liposuction ทำแบบ sexy line เดี๋ยวนี้คือแบบมันเข้าถึงได้ง่ายมากๆ เรื่องความสวยเรื่องหุ่นแตงโมรู้สึกว่ามันอะเทรนด์มันเปลี่ยนเสมอ อย่างเช่นเมื่อก่อนเราอาจจะแบบสมัยก่อนก็อาจจะเน้นแบบคนที่แบบตัวผอมๆตัวเล็กๆหน่อย แล้วทีเนี้ยเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมามันก็จะเริ่มมีเทรนด์ที่ว่าแบบ slim thick หรือว่าแบบตัวเล็กๆนะ แต่ขอให้มีก้น หรือว่าแบบหุ่นแบบสาวบ้านคาเดเชียนอะไรอย่างนี้นะคะ เรารู้สึกว่า beauty standard อะคือมันเปลี่ยนตามเทรนด์เสมอเหมือน ถ้าเราเหมือนยิ่งวิ่งไล่ตามอะเราก็ต้องแบบเปลี่ยนหุ่นเราทุกพศแกมันไม่ไหว และสิ่งสำคัญก็คือว่าไอ้ beauty standard ไอ้พวกนั้นอะที่มันเป็นเทรนด์อะคือมันยากที่จะ achieve มากๆ คือมันยากที่จะทำได้อย่างเช่นไอ้ slim thick ใช่ไหมก็คือแบบขอตัวเล็กๆนะ แต่ว่าก้นต้องใหญ่ ต้องมีหน้าอกบึ้มๆ คือแบบบางคนเกิดมาอย่างเราก็คือแบบเรามีแค่นี้ แล้วก็แบบถ้าเราจะตาม beauty standard อะคือเราต้องไปศัลย์แล้วแกคือมันแบบมันเพิ่มหน้าอกโดยธรรมชาติไม่ได้ ก็คือต้องพึ่งกรรมพันธุ์ที่ดี แล้วก็พึ่งคุณหมอ ถ้ากรรมพันธุ์เราไม่ดีเราต้องไปหาคุณหมอ ให้แบบหมอ เพิ่มตรงนี้ให้หน่อยค่ะ ลดตรงนี้ให้หน่อยค่ะ อยากหน้าอกใหญ่ขึ้น เสริม อยากหน้าท้องเล็กลงอ่ะดูดออก อยากมีก้นใหญ่ขึ้นทำ BBL เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยมันทำได้หมดศัลยกรรมแล้วก็ beauty standard คือมันเปลี่ยนตามกาลเวลาไปหมด ใน IG อ่ะคือเราเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะคือสาวๆหุ่นดีเราไม่รู้ว่าหลังม่านอ่ะ จริงๆเขาผ่านการออกกำลังกายมานานแค่ไหน เขาเกิดมาเขากรรมพันธุ์ดีหรือเปล่า หรือว่าเขาออกกำลังกายแบบหนักไหม หรือว่าเขาผ่านการตรงรูป หรือว่าเขาผ่านการศัลย์ คือเราไม่รู้เลยว่าคนที่เขาหุ่นดีอย่างนั้นอะคือเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมันก็ boil down มาตรงที่ว่า fitness influencer ที่เราตามอยู่อะอย่าลืมว่าอันนั้นอะมันคือหนึ่งในงานของเขา ซึ่งชื่อเขาก็บอกแล้วว่า influencer ก็คือเขา influence เราให้เราซื้อของหรือว่าให้เราซื้อ service ของเขา มันคือธุรกิจ เราไม่มีทางรู้ได้ว่าไอ้คลิปที่เขาลงเนี่ยที่แบบออกกำลังกายตามที่เขาทำอะแบบ 10 นาทีที่เขาออก คือเขาออกแบบนั้นจริงไหมเราก็ไม่รู้ ที่คือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า หลังม่านหลังประตูคือเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ อย่า take ทุกอย่างที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียอย่าเอามันกลับมาคิด เอากลับมาเปรียบเทียบกับตัวเอง แล้วก็เป้าหมายในคลิปนี้ที่แตงโมทำอ่ะ แตงโมไม่ได้อยากจะให้มันเป็นในเชิงที่เป็นแบบ negative หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ แตงโมอยากจะให้มันเป็นในเชิงที่ว่าแบบเราเปิดอีกมุมมองหนึ่ง แตงโมไม่อยากจะให้ทุกคนแบบเกลียดโซเชียลมีเดียหรือว่าแบบไปคิดในทางเชิงลบนะคะ ไม่ใช่จุดประสงค์ของคลิปนี้เลยนะคะ แตงโมเพียงแค่อยากจะมาเปิดโลกอีกด้านหนึ่งเปิดมาแชร์ประสบการณ์ความคิดมาคุยกันเฉยๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนได้มุมมองใหม่ๆ จากคลิปนี้ของแตงโมเนาะเนี่ยคิดอยู่ตั้งนานว่าเราควรที่จะมาทำคลิปในแนวนี้ดีไหมหรือว่าเราจะโดนคนแอนตี้หรือเปล่า เพราะว่าเราพูดความจริงนะคะ สุดท้ายก็ได้มาทำสักที เพราะว่า ตั้งใจไว้แล้วแหละ ก็ดีใจมากๆที่ได้มาทำคลิปนี้นะคะค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย